กลับมาคุยกันต่อค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าดูข่าวติดตามข่าวจะพบว่าเรื่องของศรีลังกาก็ดูจะก้าวเข้าสู่ในจุดที่องค์การอนามัยโลกออกมาเตือนเรียบร้อยแล้วนะคะองค์การ เขาเตือนเลยว่า องค์การอาหารโลกพูดผิดเขาเตือนเลยว่าตอนนี้ประชากรที่ศรีลังกาเนี่ยค่ะ6ล้านคนอาจจะเกิดภาวะขาดแคลนอาหารและอาจจะมากกว่านั้นถ้าการแก้ไขไม่เกิดขึ้นในมุมที่ถูกต้องหลังจากสัปดาห์ที่แล้วข่าวการยื่นใบลาออกการลี้ภัยออกจากประเทศตัวเองของผู้นำหรือประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีของศรีลังกาก็ถูกนำเสนออย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะแต่อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคำว่าโดมิโนหรือว่าการล้มตามกันที่เกิดจากศรีลังกาวันหนึ่งไทยเกิดอะไรนะต้มยำกุ้งแล้วก็มีผลกระทบทั้งภูมิภาคตอนนี้ก็เริ่มมีคำถามเยอะมากว่าเอาแล้วศรีลังกาเป็นอย่างเนี้ยประเทศล่มสลายแบบเนี้ยจะส่งแรงกระแทกอะไรตรงไหนบ้างก็ยังต้องติดตามตอนต่อไปนะคะในวันที่วันนี้เมื่อสักครู่พี่กวีไล่เรียงให้ฟังว่าซาอุดิอาระเบียกำลังมีผู้นำท่านใหม่ที่จะปรับเปลี่ยนบทบาทของประเทศซาอุให้ลดการพึ่งพาประเทศสหรัฐเห็นชัดจากการเข้าร่วมกลุ่มบริกส์หรือแม้กระทั่งการซื้อน้ำมันซื้อขายที่ตรงกับจีนรับเงินหยวนได้อยากถามคำถามนี้กับพี่กวีค่ะว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าซาอุดิอาระเบียสามารถสลัดหรือลดบทบาทสหรัฐอเมริกาได้แล้วมารวมกลุ่มกับรัสเซียกับจีนมากขึ้น เราจะเห็นอะไรเกิดขึ้นคะ
ประเด็นนี้เนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่รุนแรงมากเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนขั้วอย่างไม่เคยมีมาก่อนในตะวันออกกลางนะครับซึ่งมันอาจจะยุ่งยากมากแล้วผมเชื่อว่าซาอุดิอาระเบียไม่มีความต้องการเช่นนั้นซาอุดิอาระเบียก็มีความปรารถนาแบบไทยก็คืออยากจะให้มีความสัมพันธ์ที่มีดุลยภาพการพึ่งพาสหรัฐที่น้อยลงเนี่ยมีความจำเป็นมากๆเพราะว่าสหรัฐในยุคปัจจุบันเนี่ยได้ต่อว่า ซาอุดิอาระเบียเนี่ยอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากการเสียชีวิตของนักข่าวชื่อคาโชจีนะครับจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย เป็นประเทศที่มีนโยบายที่เขาเรียกว่า มาตรฐานเนี่ยสองมาตรฐานในกรณีที่นักข่าวของอัลจาซีราถูกฆ่าชลีนนะครับซึ่งผมเองเนี่ยเคยพบหน้าเนี่ยถูกกระสุนของทหารอิสราเอลยิงตายนี่นะครับแล้วก็ทางสหรัฐเนี่ยไม่กล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์มีแต่ลงความคิดเห็นว่าอาจจะถูก ยิงโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับทั้งที่ทุกคนเนี่ยนะครับในวงการในพื้นที่บอกว่า รัฐบาลอิสราเอลเนี่ยมีความตั้งใจที่จะ ลอบยิงนะครับหรือฆ่านักข่าวที่ทำข่าวนะครับเพราะถือว่าเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมนะครับ legitimate target นะครับฉะนั้นเมื่อพูดถึงบทบาทของซาอุดิอาระเบียในตะวันออกกลางแล้วเนี่ยซาอุดิอาระเบียต้องการเป็นกลจักรนะครับที่เคลื่อนต่างๆแต่ไม่ได้หมายความว่าจะสร้างศัตรูกับสหรัฐนั้นไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่า ในตะวันออกกลางเนี่ยมีฐานสหรัฐและในช่วงของสงครามคูเวตเนี่ยซาอุดิอาระเบียเป็นที่ตั้งของฐานทัพชั่วคราวของสหรัฐอเมริกานะครับฉะนั้นความสัมพันธ์กับสหรัฐเนี่ยยังสำคัญมากแต่การลดความพึ่งพาเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับทุกๆประเทศในยุคหลังโรคโควิดเนี่ยจะต้องลดความพึ่งพาโดยเฉพาะอย่างยิ่งยกตัวอย่างประเทศไทยเราก็ลดการพึ่งพาจีนในกรณีของภาคท่องเที่ยวใช่ไหมครับพอเราตอนนี้เนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเราก็จะเห็นว่าทางด้านบริการของเราเนี่ยต้อง ลดงดกิจกรรมนะครับธุรกรรมไปนะครับจะเห็นตอนนี้มีนักท่องเที่ยวจากยุโรปเพิ่มมากขึ้นนักท่องเที่ยวจากอินเดียเพิ่มมากขึ้นนี่เป็นการปรับตัวหลัง โรคนะครับโรคระบาดโควิดนะครับอันนี้เป็นโรคใหม่ที่เรากำลังจะค่อยๆเรียนรู้มีการ เปลี่ยนขั้วมีการสลับขั้วแล้วก็มีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพยายามจะแสวงหาก็คือ นะครับประเด็นนี้สำคัญมากก็คือจะต้องมาเสริม ให้มีความแน่นแฟ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโซ่ตรวนของ การผลิตสำคัญมากนะครับ2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ โลกทั้งโลกเนี่ยถูกกระทบกระเทือนเพราะเขาถือว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยจะมาทำลายได้ปรากฏว่าสงครามยูเครนการแบ่งขั้วเนี่ยทำให้โซ่ตรวนนี้ขาดไปนะครับโชคดีนะครับในกรณีของเอเชียอาคเนย์ของเอเชียตะวันออกนะครับเอเชียตะวันออกนี้ก็คืออาเซียนบวก3นะครับก็คือจีนญี่ปุ่นเกาหลีและอาเซียน10ประเทศเนี่ยนะครับระบบโซ่ตรวนเนี่ยยังอยู่แล้วก็ยังเข้มข้นอยู่ด้วยจึงอธิบายได้ว่าการค้าระหว่าง อาเซียนกับจีนเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับมันไม่ได้ขาดหายไปไหนเพียงแต่ว่า มันยังถูก รบกวนนิดหน่อยแต่ก็กลับคืนมาไม่เหมือนกรณี ระหว่าง สหรัฐกับ เอเชียมันถูกตัดขาดออกไปเลยแล้วก็อย่างกรณีของยุโรปเนี่ยต้องใช้คำว่า decoupling ก็คือแยกออกส่วนออกไปเลยนะครับนี่อันนี้อันตรายมากอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ในรายการนี้แล้วว่ายุโรปจะไม่เป็นยุโรปถ้าไม่มี รัสเซีย ฉะนั้นปากแข็งไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะว่าความจำเป็นที่จะต้องการรัสเซียเนี่ยมันยังมีอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยถูกแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกานะครับจากไบเดนก็ตามเพราะว่าไบเดนเนี่ยต้องการชนะ midterm นะครับให้ได้ ผู้นำหลายๆประเทศนะครับในโลกปัจจุบันเนี่ย กลัวมากครับคุณสิริวัล กลัวว่าอนาคตนโยบายสหรัฐที่มีต่อประเทศต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอีก ถ้าไม่หลังจากเดือนพฤศจิเนี่ยนะครับก็อีก3ปีข้างหน้าหลังจากมีการเลือกตั้ง นะครับนี่คือสิ่งที่ ทุกรัฐบาลเนี่ยจะปวดหัวเพราะว่าจะต้องมีการปรับ ประเทศสหรัฐเป็นอภิมหาอำนาจเป็นตัวชี้วัดเป็นเข็มทิศของโลกฉะนั้นเขาจะไปทางไหนเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับแล้วก็ไม่มีความแน่นอนสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้ จีนเนี่ยความน่าเชื่อถือต่างๆเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งจีนเองก็ต้องพิสูจน์นะครับว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาคมโลกครับ คุณศิริวัฒน์
เราล้วนต้องมีการพิสูจน์เนาะเวลาที่มิตรประเทศหรือเพื่อนบ้านหรือพันธมิตรใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ในระบบประเทศแต่ละประเทศก็มีกลไกมีตัวชี้วัดที่เรียกว่าเข้มข้นเรื่อยๆเพราะความซับซ้อนที่มีมากขึ้นถามพี่กวีต่อเลยค่ะพอเป็นแบบนี้ตอนต้นรายการพี่กวีพูดถึงนิดนึงว่าเอเปกก็คงจะย้ำในเรื่องของเศรษฐกิจพี่กวีอยู่ในยุคที่เราเคยเป็นประธานการจัดประชุมเอเปกในยุคที่ผ่านมา ตอนนั้นปีนั้นปีไหนนะคะแล้วภาพตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อปีนั้นเป็นปี 2003 ครับผมยังเป็นนักข่าวอยู่แล้วก็ มีการรายงานข่าวนะครับแล้วก็ เป็นการประชุมที่ครั้งที่สำคัญมากเพราะว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันมากเพราะว่าประเทศไทยมีโอกาสแสดง วัฒนธรรมไทยการแสดงนะครับทั้งในเวทีและกลางแม่น้ำเจ้าพระยามีการโชว์ สุพรรณหงส์นะครับเรื่องราวต่างๆนี่ก็ยังมีการเล่าสู่กันและที่สำคัญที่สุดนะครับคือในหลวง รัชกาลที่ 9 นะครับ ก็มีพระราชกันตุกะเนี่ยจาก3ประเทศคือมีทั้งหมดเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมงานเอเปกนะครับซึ่งเป็นเดือนตุลาคมนะครับในวันที่ 19 ถึงวันที่ 22 นะครับปี 2003 นะครับแล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยก็ต้อนรับนะครับทั้งจอร์จบุช นะครับ ทั้ง ผู้นำของรัสเซีย ปูตินนะครับ แล้วก็ของจีนนะครับ 3-4 วันรวดเลยนะครับ ซึ่งต้องขอ ชมเชยเรียกว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับทำให้ ประเทศไทยเนี่ยมี ภาพลักษณ์ในเวทีการเมืองที่ดีมากในช่วง ปี 2003 นะครับแล้วก็ เราก็หวังว่า ในการประชุมที่จะมีขึ้นเนี่ยภายใน 140 กว่าวันที่จะถึงนี้นะครับในวันที่ 18-19 พฤศจิกายนขอให้ท่านผู้ฟังนะครับจับตาดูให้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะเป็นเจ้าภาพมีผู้นำจากทั่วโลกมา 21 เขตเศรษฐกิจนะครับจะมาประชุมแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับอนาคตว่าจะทำให้การฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโรคโควิดการที่จะช่วยเหลือ ธุรกิจ SME นะครับการที่จะเสริมสร้างเศรษฐกิจที่มีความยั่งยืนต่อไปเนี่ยที่เคารพ ต่อ สภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับจะออกมาในรูปใดนี่คือสิ่งที่ไทยปรารถนาแต่แน่นอนนะครับถ้าดูรูปแบบการเมืองในขณะนี้ถ้าสงคราม รัสเซียยูเครนยังคงดำเนินต่อไปเราคงจะต้องเอาตัวอย่างจากการประชุมสดๆร้อนๆ G20 มาเป็น ฉากทัศน์ที่ว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะมีการ walk out นะครับในช่วงที่เราประชุม APEC ซึ่งไม่เป็นไร walk out ก็ walk out ไปนะครับแต่อย่าทำให้สาระสำคัญในการพูดคุยกันนะครับที่จะออกมาในคำประกาศของ Bangkok Goal ในเรื่อง sustainability เนี่ยลดน้อยหายไปนั่นเราเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเราจัดงานครั้งนี้เนี่ยมี ประสงค์ที่ต้องการที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจที่มีความยั่งยืนนะครับแล้วก็ เคารพต่อ สภาพสิ่งแวดล้อมอันนั้นเป็นจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่นะครับฉะนั้นเราจะต้องดูต่อไปผมภาวนาอย่างหนึ่งว่าหลังจากเดือนตุลาแล้ว อาจจะมีการยุติเรื่องสงครามยูเครนแล้วก็การพูดจา การปรองดองกันก็จะเกิดขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเวที1ใน3เวทีนะครับเพราะว่า กัมพูชามีการจัด summit ของ อาเซียนแล้วก็ อินโดนีเซียจัด summit ของ G20 นะครับ
ค่ะ
แล้วของไทยก็มี APEC เรียกว่าระหว่างวันที่
นะคะ
10 ถึงวันที่ 19 นะครับเรียกว่าวันที่
ใหญ่ๆซ้อนกัน
10 นะครับจำไว้นะครับวันที่ 10 พฤศจิกายนถึงวันที่ 19 นี้นะครับทุกวันเลยนะครับโลกทั้งโลกเนี่ยจะต้องมุ่งมาใน 3 ประเทศนี้ว่าแต่ละประเทศจะยังไงจะมีการ walk out จะมีการให้สัญญาอะไรทำนองนี้แล้วก็ไทยเนี่ยจะเป็น ตัวเด่นหนึ่งในตัวเด่นนะครับฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังนะครับเราจะต้องให้ความปลอดภัยกับแขกที่มาแล้วก็เราจะต้องรักษาเสถียรภาพการเมืองไทยนะครับและในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ